ตะแนวนะครับวันนี้นะครับอาจารย์ก็มากินข้าวเย็นนะครับที่ ร้าน KFC สาขาเดอะมอลล์บางแคนะครับในจุด outdoor นะครับกับเมนูอะไรเอ่ยที่อยู่ตรงนี้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนั่นก็คือ เมนู The Box ออนไลน์ข้าวไก่แซ่บโบจ้าเปิดเลย ว้าว เอาไงดีเอาไงดีราดเลยนะครับ1ช้อน ขี้มาข้าวไก่แซ่บโบก่อนนะครับ โอเค ก็ขออนุญาตกินนะครับ เอาเด็กๆ
เป็นไงครับอาจารย์
โอ้ยทำไมสุดยอดขนาดนี้ มาที่นักเก็ตบ้าง นะครับ จิ้มนะครับ ที่ได้เหมือนกันนะ ตามด้วยเฟรนช์ฟราย นี่นะครับ แล้วแป๊บซี่นะครับถือว่าไปที่อร่อยมากนะครับโดยเฉพาะเมนู signature ของ KFC นะครับที่แนะนำก็คือข้าวไก่แซ่บโบสุดยอดที่สุดครับ